So twerk it, bitch.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องคาพูดนะครับผมวันนี้ผมจะมาแข่งกินนมโชว์นะครับ เออปิดยี่ห้อนะครับเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ เอาครับ เริ่มกันเลยนะครับแกะหลอดกันครับ เอาแรกขอ ครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับครับ เอ้ยลืมเขย่าครับ เออ เราจะแข่งว่าใครเสร็จใครเสร็จก่อน คนนั้นไม่โดนทำโทษนะครับใครเสร็จทีหลังคนนั้นโดนทำโทษโดยการเอากระดาษตีหัวนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้ผู้ชมครับ โอ้คนที่แพ้ต้องโดนทำโทษในการนี้ครับ โอเคครับทำโทษเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์กายบนนั้นนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ